รวมศิลปินรวยระดับมหาเศรษฐีพันล้านในปี สองพันยี่สิบสาม พันล้านเหรียญสหรัฐหรือ billionaire เป็นหลักไมล์สำหรับการชี้วัดเศรษฐกิจยุคใหม่ของสื่อทางการเงินอย่าง Forbes แล้วก็ Bloomberg ครับ ซึ่งนอกจากนักธุรกิจและนักลงทุนแล้ว คนดังในวงการกีฬาหรือวงการบันเทิงหลายคนก็กลายเป็นคนรวยระดับพันล้านได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ส่วนใหญ่รายได้ของคนเหล่านั้นมักจะมาจากการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ มากกว่าครับ เพราะรายได้จากวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการแสดงหนังหรือว่าออกผลงานเพลงจะอยู่แค่ระดับประมาณ สิบ ล้านเหรียญสหรัฐก็ถือว่าสูงมากแล้วครับ การจะสะสมรายได้ถึง หนึ่งพัน ล้านด้วยผลงานเพียวๆจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ล่าสุดมีศิลปินคนหนึ่งครับที่สามารถทำเช่นนั้นได้ นั่นก็คือ Taylor Swift นั่นเองครับ ที่เธอเองสามารถรวยด้วยผลงานเพลงแทบจะล้วนๆ โดยไม่ได้ใช้เวลาไปกับการทำธุรกิจหรือว่าลงทุนอย่างอื่นอะไรเลยครับ โดย Taylor Swift ประสบความสำเร็จเรื่องรายได้จากการออกอัลบั้มเพลงหลายชุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทั้งอัลบั้มใหม่ สาม ชุด และการหยิบเอาอัลบั้มเก่ามาบันทึกเสียงใหม่อีก สี่ ชุดที่ทั้งหมดทำยอดสตรีมมิ่งได้สูงมาก และอัลบั้มในรูปแบบ physical ทั้งไวนิลและ ซี ดี ก็ยังขายดีสวนทางกับกระแสในตลาดครับ ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตทัวร์นะครับอย่าง The Eras Tour ก็กลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการเพลงครับ และล่าสุดกับภาพยนตร์คอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour ที่เข้าฉายทั่วโลกก็เก็บเงินไปแล้วกว่า สองร้อยสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือ Taylor Swift ไปเจรจาเอาหนังเรื่องนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์โดยไม่ผ่านสตูดิโอใดๆครับทำให้เธอได้ค่าส่วนแบ่งจากการขายตั๋วไปแบบเต็มๆ ว่ากันว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งเฉพาะตอนนี้เธอก็น่าจะทำเงินจากหนังเรื่องดังกล่าวไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทำให้ในวัย สามสิบสาม ปีนะครับ Taylor Swift กลายเป็น billionaire คนใหม่อย่างเป็นทางการครับ ส่วนศิลปินคนอื่นๆนะครับที่รวยระดับเป็น billionaire มีใครบ้างเราไปดูกันดีกว่าครับ คนแรกที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนมีเงินระดับมหาเศรษฐีก็คือแรปเปอร์ระดับตำนานอย่าง Jay-Z ครับ Jay-Z กลายเป็นศิลปินแรปคนแรกที่มีทรัพย์สินถึงพันล้านในปี สองพันสิบเก้า ด้วยการถือหุ้นในแชมเปญ Armand de Brignac และคอนยักดิวเซที่มีมูลค่ามากกว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในขณะนั้นครับ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนต่างๆในนิวยอร์กและใน แอล เอ ครับ ความมั่งคั่งของ Jay-Z กระฉูดขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการเติบโตของบริษัทบันเทิง Roc Nation และบริการสตรีมมิ่ง Tidal รวมถึงการลงทุนจำนวนมหาศาลในบริษัทต่างๆ รวมถึง Uber ด้วยครับ จนทำให้มีคนวิเคราะห์ว่าทรัพย์สินของ Jay-Z น่าจะพุ่งเกินพันล้านไปพอสมควรแล้วครับ อีกหนึ่งคนครับเมื่อพูดถึงศิลปินระดับมหาเศรษฐีหลายๆคนก็จะนึกถึงชื่อของ Rihanna Rihanna เป็นศิลปินหญิงที่รวยที่สุดในโลกในปัจจุบันครับและเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดที่ทำรายได้มหาศาลระดับนี้ครับทรัพย์สินส่วนใหญ่ของ Rihanna นะครับมาจากการเปิดตัวแบรนด์ความงาม Fenty Beauty ที่ Rihanna ถือหุ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร่วมลงทุนกับบริษัทหรูจากฝรั่งเศสอย่าง แอล วี เอ็ม เอช ครับส่วนแบรนด์ชุดชั้นใน Savage X Fenty ที่ Rihanna ถือหุ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับรวมกับรายได้จากการเป็นศิลปินน่าจะทำให้ทรัพย์สินของ Rihanna ในขณะนี้แตะระดับ สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐไปแล้วครับ ฝั่งศิลปินระดับตำนานอย่าง Paul McCartney จาก The Beatles ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มีทรัพย์สินแตะพันล้านเหรียญสหรัฐไปแล้ว ซึ่ง Paul McCartney ยังถือว่าเป็นร็อกสตาร์ที่รวยที่สุดในโลกด้วยครับ เช่นเดียวกันกับศิลปินส่วนใหญ่นะครับ Paul McCartney ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และมีบ้านกระจายอยู่ทั่วโลกเกิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ และเจ้าตัวยังลงทุนในธุรกิจหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เปิดบริษัทโปรดักชั่นทางดนตรีครับ แต่รายได้หลักของ Paul McCartney ก็น่าจะมาจากงานดนตรีนั่นเองครับ ในฐานะคนแต่งเพลงหลักของ The Beatles ว่ากันว่า Paul McCartney ได้รับค่าสิทธิ์ของเพลงที่เจ้าตัวแต่งขึ้นมาประมาณปีละ สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับ ผลงานเดี่ยวของแกก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Wonderful Christmas Time เพลงเดียวเนี่ยทำเงินให้กับ Paul McCartney ตกปีละประมาณ ห้าแสน เหรียญสหรัฐครับ Paul McCartney ยังขายผลงานตลอดชีวิตได้มากมายมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานในฐานะวง The Beatles ที่มียอดขายในปัจจุบันกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านชุด จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ Paul McCartney จะมีทรัพย์สินมหาศาลขนาดนี้ครับ อีกหนึ่งชื่อที่หลายคนไม่แปลกใจเลยนะครับ ก็คือ Andrew Lloyd Webber ครับ ผู้ยิ่งใหญ่ของวงการละครเพลง musical ที่ตลอดชีวิตสร้างละครเพลงออกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด เรื่องครับ อยู่เบื้องหลังละครดังๆ ทั้ง Cats Phantom of the Opera และ Jesus Christ Superstar ผลงานหลาย ๆ เรื่องนะครับ เปิดแสดงทั้งที่ West End และ Broadway นานเป็น สิบ ปีครับ อย่าง The Phantom of the Opera ก็ทำสถิติอยู่ใน Broadway ยาวนาน สามสิบห้า ปี โชว์ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เซอร์ Andrew Lloyd Webber จะมีทรัพย์สินแตะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐไปแล้ว และเกือบจะทั้งหมดมาจากการขายตั๋วละครเวทีเป็นหลักครับ แรปเปอร์อีกคนหนึ่งที่รวยระดับต้นๆของวงการก็คือ Diddy หรือว่าชอนคอมผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Bad Boys Entertainment ครับ Diddy ลงทุนในธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ ทั้งร้านอาหารธุรกิจเสื้อผ้า ถือหุ้นใหญ่ใน Revolt ที วี ซึ่งเป็นเครือข่ายโทรทัศน์ที่มีสาขาการผลิตภาพยนตร์ด้วยครับ และยังลงทุนใน Play วี เอส ซึ่งจัดหาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการแข่งขันเกมในโรงเรียนมัธยมปลายของอเมริกา ซึ่งทั้งหมดดูจะไปได้สวยครับ เพราะ ห้า ปีก่อน Diddy ยังมีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ขณะนี้พุ่งไปแตะหลัก หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะเพราะเจ้าตัวรุ่งเรื่องการทำธุรกิจไปสักหน่อยครับ Diddy ก็เลยแทบจะห่างหายจากการทำเพลงไปเลยครับ ถึงขั้นเคยออกมาประกาศเกษียณออกจากวงการไปแล้วครับ จนเพิ่งจะมามีอัลบั้มชุดแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีในปี สองพันยี่สิบสาม ศิลปินบางคนนะครับอาจจะประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็ว บางคนอาจจะแจ็คพอตกับธุรกิจจนกลายเป็นศิลปินที่รวยระดับพันล้านตั้งแต่อายุยังน้อยครับ แต่สำหรับศิลปินผู้ล่วงลับ Jimmy Buffett ที่เพิ่งจะจากไปในปีนี้เอง ใช้เวลาถึง ห้า ทศวรรษที่ผ่านมาเพื่อสะสมทั้งชื่อเสียง ทรัพย์สิน จนในปี สองพันยี่สิบสาม Forbes ประกาศว่า Jimmy Buffett คือหนึ่งในศิลปินที่มีรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับ Jimmy Buffett ค่อยๆสะสมชื่อเสียงแล้วก็ผลงานจนถึงวัย เจ็ดสิบหก ปีนะครับมีสตูดิโออัลบั้ม สามสิบสอง ชุดครับอัลบั้มรวม สิบเอ็ด ชุด และอัลบั้มแสดงสด สิบสี่ ชุดครับ และแม้ทั้งชีวิตจะมีเพียงแค่เพลง Margaritaville เพลงเดียวที่ติดอยู่ในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย โดย Jimmy Buffett มีรายได้ทั้งจากงานเพลงธุรกิจนานาประเภท ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเบียร์ร้านอาหาร บ้านพักหลังเกษียณของผู้สูงอายุ คาสิโน ไปจนถึงกัญชา รวมถึงหุ้นใน Berkshire Hathaway กลุ่มบริษัทโฮลดิ้งข้ามชาติที่บริหารงานโดย Warren Buffett ที่เป็นเพื่อนสนิทกับ Jimmy Buffett ที่ทั้งคู่ไม่ได้เป็นญาติกันแต่อย่างใดนะครับ คนต่อมาครับ Kanye West ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เคยมีทรัพย์สินแตะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐโดยเฉพาะความสำเร็จของแบรนด์ Yeezy ที่ทำกับ Adidas ในช่วงรุ่งๆที่ทำให้เขามีทรัพย์สินสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับที่บอกว่าเคยก็เพราะว่าตอนนี้ Kanye West หล่นออกจากการเป็น billionaire เรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมส่วนตัวครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเห็นเรื่อง White Lives Matter หรือเรื่องการให้ความเห็นที่ถูกมองว่าเข้าข่าย Anti-Semitic ที่ถึงขั้นทำให้โดน Adidas ฉีกสัญญาครับส่วนสินค้าแบรนด์ Yeezy นะครับก็ถูกเลหลังเอาเงินไปให้การกุศลครับจนปัจจุบัน Kanye West ทรัพย์สินหล่นฮวบลงแต่ก็ยังมากถึง สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจากทั้งหุ้นในบริษัทหลายๆแห่งและพอร์ตอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกรวมถึงหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน Skims แบรนด์เสื้อผ้ากระชับสัดส่วนของอดีตภรรยาคิมคาเดเชียนด้วยครับ เมื่อมองดูแล้วนะครับพันล้านเหรียญสหรัฐไม่ใช่ตัวเลขที่ศิลปินจะไปถึงกันได้ง่ายๆครับศิลปินระดับโลกหลายๆคนที่ว่าโด่งดังมากๆก็ไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นครับเพราะเป็นความสำเร็จระดับที่ต้องใช้ทั้งเวลาจังหวะหรือบางครั้งอาจจะต้องมาจากตัวช่วยอย่างการไปร่วมงานองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่เพื่อสร้างอาณาจักรทางธุรกิจของตัวเองขึ้นมาครับเมื่อมองในมุมนี้ด้วยทั้งวัยและระยะเวลาในการทำงานประกอบกับการเน้นทำงานเพลงของตัวเองเป็นหลักทำให้ตัวเลขพันล้านเหรียญสหรัฐของ Taylor Swift จึงเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆครับหลายๆอย่างที่ Taylor Swift ทำทั้งการหยิบเอาอัลบั้มเก่ามาบันทึกเสียงใหม่หรือการปล่อยหนังสารคดีออกมาตั้งแต่ทัวร์คอนเสิร์ตยังไม่จบล้วนแล้วแต่กลายเป็นกรณีศึกษาพาให้คนในวงการจับตามองกันเป็นตาเดียวกันครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกยังไงล่ะครับว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐของ Taylor Swift มันมีความพิเศษอยู่ไม่น้อยเลยครับและนี่แหละครับเรื่องราวของศิลปินที่มีทรัพย์สินรวยระดับมหาเศรษฐีพันล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม อีกแง่มุมของวงการเพลงที่ผมจีนวิวเฟเดอร์หยิบมานำเสนอในรายการ Ur Music Talk ประจำคลิปนี้ครับคลิปหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับแง่มุมไหนในวงการเพลงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Universal Music Thailand เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ